แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยเขาบอกว่า คือเรายังอยากจะเดินต่อไปด้วยกันไหม ถ้ายอมรับความจริงข้อนี้ได้ ว่าเขาอาจจะไม่มีวันเป็นในแบบที่เราหวังได้ทั้งหมด
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องหนึ่งในความสัมพันธ์นะครับ ที่หลายคนอาจจะเคยเจอ คือมันจบลงไม่ใช่เพราะนอกใจนะ แต่เป็นเพราะสิ่งที่เอ่อในแหล่งข้อมูลเขาเรียกว่า รักกันคนละแบบอะครับ เหมือนพูดกันคนละภาษา ทั้งทั้งที่ก็ยังรักกันอยู่
ใช่ค่ะ คือมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าเอ่อหลาย ๆ ครั้งเนี่ยความรักมันไม่ได้พังลงตูมเดียว แต่มันเหมือนค่อย ๆ สึกกร่อนไปทีละนิดจากเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่แบบดูเผิน ๆ ก็ไม่มีใครผิดเลยสักคนอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ
เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจเอ่อกลไกเบื้องหลังว่าทำไมความสัมพันธ์ที่เออดูเหมือนจะดีมากๆเนี่ยถึงไปต่อไม่ได้ แล้วก็จะมาสำรวจแนวคิดเรื่องเออที่เขาเรียกว่าภาษาของความรัก หรือ love language ที่มันไม่ตรงกันตามที่แหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ประเด็นไว้ว่ามันส่งผลยังไงบ้างนะคะ
ในเนื้อหามีประโยคนึงผมว่ามันนั่นจับใจความได้ดีมากเลยครับ คือความรักอะมีนะ แต่ว่าวิธีแสดงออกหรือวิธีที่เรารับรู้ความรักจากอีกฝ่าย มันสวนทางกันไปหมดเลย
อืม ใช่เลยค่ะ
อย่างตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ ในแหล่งข้อมูลนะครับ ก็เช่น ฝ่ายหนึ่งอาจจะอยากได้ยินคำบอกรักบ่อยๆ ก็จะถามว่าทำไมไม่ค่อยบอกรักเลยล่ะ หรืออยากได้อะไรที่เป็นสัญลักษณ์หน่อย แบบโอ๊ยมันวาเลนไทน์ขอดอกไม้สักดอกไม่ได้หรอ อะไรแบบนี้
ค่ะ
หรือบางทีก็แค่คำพูดหวานๆนะครับทำไมเราต้องเป็นฝ่ายพูดหวานตลอดเลย คุณดูเฉยชาจัง
อือหือ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะมองว่า เฮ้ย การกระทำสิสำคัญสุด แบบก็อยู่นี่ไงไม่เคยทิ้งไปไหนเลย หรือเรื่องความซื่อสัตย์นี่ไงไม่เคยนอกใจเลยนะ นี่ไม่เรียกว่ารักหรอ
ครับ
หรือบางคนก็อาจจะแค่แบบ ไม่ถนัดจริง ๆอะค่ะ ก็บอกว่าก็รักนั่นแหละ แต่ไม่รู้จะพูดบ่อยๆทำไมอะไรแบบนี้ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของความไม่เข้าใจกันเลย
ครับ
คือสิ่งที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นเนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า love language ไม่ตรงกันนะคะ ปัญหาก็คือว่าสิ่งที่คนหนึ่งต้องการมาก ๆ เลยนะ เพื่อให้รู้สึกว่าได้รับความรัก เช่น อาจจะต้องการคำพูดยืนยัน words of affirmation แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่อีกคนหนึ่งถนัดให้ หรือเขาอาจจะให้ความสำคัญกับการลงมือทำ acts of service มากกว่า หรือการใช้เวลาอยู่ด้วยกัน quality time พอสิ่งที่ให้ไปมันไม่ตรงกับที่อีกฝ่ายอยากรับ หรือรับรู้ได้ เออ มันก็เกิดเป็นช่องว่างขึ้นมาค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับที่ว่าแม้จะมีคนรักอยู่ข้างๆตัวแท้ๆเลยนะ แต่กลับรู้สึกเหงา หรือรู้สึกเหมือน เอ๊ะ เขาไม่ได้อยู่เพื่อเราจริง ๆ หรือเปล่า ตรงนี้แหล่งข้อมูลเขาอธิบายความรู้สึกที่มันซับซ้อนแบบนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ แหล่งข้อมูลอธิบายว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนไม่ได้รับการมองเห็นนะคะ คือสิ่งที่เราโหยหามากๆเลยนะ อีกฝ่ายเขาอาจจะมองข้ามไปหรือไม่เห็นความสำคัญ ในขณะเดียวกันไอ้สิ่งที่เขาพยายามมอบให้เราเต็มที่เลยนะ ในมุมของเขาเรากลับไม่รู้สึกว่ามันใช่หรือมันไม่พอ
อืม
ฝ่ายก็อาจจะรู้สึกกดดัน หรือไม่เข้าใจ หรือก็พยายามให้ในแบบของตัวเองนั่นแหละ แต่มันก็ไม่ตรงใจอีกฝ่ายอยู่ดี วนไปวนมาแบบนี้จนทั้งคู่เหนื่อยล้าไปเองค่ะ
พอความรู้สึกมันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ คำถามสำคัญที่ตามมาในเนื้อหาก็คือ แล้วความสัมพันธ์แบบนี้ควรจะหยุดไหม ซึ่งแนวทางที่เขาเสนอมานี่ก็น่าสนใจนะครับ ไม่ได้บอกให้เลิกทันที
ใช่ค่ะ แนวทางนั้นเขาเสนอว่าไม่จำเป็นต้องรีบเลิกนะ แต่ควรจะหยุดเพื่อทบทวนก่อนที่จะเจ็บไปมากกว่านี้ เป็นเหมือนการกดปุ่มพอสอะค่ะ หยุดเพื่อมองความจริงกันอย่างจริงจัง แล้วเขาก็มีคำถามชวนคิดให้เรากลับไปทบทวนตัวเองด้วยนะคะ
มีคำถามอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น ให้ลองถามตัวเองดูว่า เอ๊ะ ที่เรารักเขาเนี่ย เรารักในแบบที่เขาเป็นจริง ๆ หรือเรารักในภาพที่เราอยากให้เขาเป็นกันแน่ แล้วในมุมของเขาล่ะ เขารักเราในแบบที่เราต้องการ หรือรักในแบบที่เขาถนัดที่เขาคุ้นเคย แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลย เขาบอกว่า คือเรายังอยากจะเดินต่อไปด้วยกันไหม ถ้ายอมรับความจริงข้อนี้ได้ ว่าเขาอาจจะไม่มีวันเป็นในแบบที่เราหวังได้ทั้งหมด
โอ้คำถามนี้หนักเหมือนกันนะครับ การยอมรับความจริงตรงนี้ว่าคนที่เรารักอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนในแบบที่เราคาดหวังได้ทั้งหมด มันคงเป็นเรื่องที่ทำใจยากเหมือนกันนะครับ จุดนี้ แหล่งข้อมูลเขาให้มุมมองเรื่องการยอมรับความแตกต่างนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
มุมมองสำคัญที่เขาเน้นย้ำเลยนะคะ คือความรักที่ดีเนี่ย มันต้องการความเข้าใจ แล้วก็การยอมรับในตัวตนของกันและกันจริง ๆ การพยายามฝืนตัวเองเพื่อเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ หรือการไปคาดหวังกดดันให้อีกฝ่ายต้องเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเขา สุดท้ายมันก็นำไปสู่ความเหนื่อยล้าค่ะ เหมือนเรากำลังเล่นละครอยู่ในความสัมพันธ์ ซึ่งมันก็ไม่มีใครมีความสุขจริง ๆ หรอกค่ะแบบนั้น
อืม เข้าใจเลยครับ นั่นก็อาจจะหมายความว่า การตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ในลักษณะนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว หรือว่าเราหมดรักกันแล้วเสมอไป แต่บางทีมันอาจจะเป็นความกล้าหาญอย่างหนึ่งด้วยซ้ำที่จะยอมรับว่า เออเรากับเขาสื่อสารความรักกันคนละภาษาจริง ๆ แล้วเราอาจจะมีความสุขมากกว่าถ้าได้ไปอยู่กับคนที่พูดภาษาเดียวกันกับเรา จริง ๆ ก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ
สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้จากการสำรวจเนื้อหานี้ก็คือ ความสัมพันธ์เนี่ยมันถึงทางตันได้เหมือนกันนะ แม้จะไม่มีเรื่องมือที่ สาม เข้ามาเกี่ยวข้องเลย แต่ถ้าหากรูปแบบการให้และรับความรัก หรือที่เรียกว่า love language มันแตกต่างกันมากเกินไป จนทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ความต้องการทางใจของเรามันไม่เคยถูกเติมเต็มเลย
ค่ะ แล้วข้อคิดสำคัญที่เอ่อแหล่งข้อมูลเขาฝากไว้เหมือนเป็นการปลอบโลมใจนะคะ ก็คือว่าการยอมรับความจริงข้อนี้แล้วเลือกที่จะเดินออกมาเนี่ย มันไม่ใช่ความพ่ายแพ้เลยนะ แต่มันคือความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง แล้วก็เป็นการเปิดทางให้เราได้ไปเจอความสัมพันธ์ที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราเป็นและต้องการจริง ๆ มากกว่าค่ะ
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าถ้าหากว่าเราเข้าใจภาษาของความรักของตัวเองได้ชัดเจนตั้งแต่แรก ๆ เลย แล้วก็กล้าที่จะสื่อสารมันออกไปอย่างเปิดอก ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นความสัมพันธ์ มันจะช่วยลดโอกาสที่จะเกิดปัญหารักกันคนละแบบ จนมันบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคตได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ
นี่คือพอดแคสต์ที่ทดลองว่า เอ ไอ เข้าใจความรักของคนได้แค่ไหน ผมไม่ได้ให้คำปรึกษาเรื่องหัวใจ แต่ผมให้ เอ ไอ ช่วยเราคิดเรื่องหัวใจต่างหาก ผมโทนี่ สวัสดีครับ